สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแนะนำผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปใช้หลายอย่างก็อย่างเช่นว่าเอาไปใช้ เป็นของชำร่วยงานพิธีต่างๆได้นะครับ หรือเอาไปใช้ส่วนตัวได้ เวลาหน้าหนาวหน้าร้อนอย่างนี้ได้นะครับ สามารถพันคอได้นะครับ ความยาวนี่อยู่ที่190เซนนะครับกำลังพอดีเลย190เซน นะขนาดตัวผมเนี่ยครับ เนี่ย ท้วมๆหน่อยเนี่ยสามารถมัดเอวได้นะครับ มัดเอวได้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นะครับสวยๆอย่างนี้เลยมีหลายลายนะครับ แต่ว่านี่เป็นตัวอย่างนะครับนี่เนี่ยสามารถพันคอหน้าหนาวได้นะครับเนี่ยเห็นไหมไปเที่ยว แล้วก็พันคออย่างนี้สวยๆได้ สีสวยๆสดๆมาใหม่เลยนะครับ สีเราเนี่ยจะสวยงามเลยนะครับ มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายมีทั้งราคาส่งแล้วก็ราคาปลีกนะครับ ราคาส่งก็มีนะครับ ราคาส่งก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ราคาปลีกก็ผืนละ เนี่ยครับ สวยๆนะครับผืนละ90 บาทพร้อมส่งนะครับ เนี่ยสวยๆนะ90 บาทพร้อมส่งมีหลายลายนะครับ เนี่ย ผู้หญิงก็อาจจะชอบลายนี้นะครับเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหม นี่ครับสวยๆเลย นะเป็นของชำร่วยได้ อย่างเช่น งานแต่งอย่างเงี้ยงาน บวชอย่างเงี้ยนะครับ หรืองานพิธีต่างๆ ที่เราจะเอาไปแบบไปเป็นของชำร่วยของแบบที่ระลึกได้นะครับ เพื่อจะ ให้ไปติดไม้ติดมือกลับบ้านได้อย่างเงี้ยครับ มันก็ราคาไม่แพงสามารถที่จะ นึกถึงกันได้ตลอดเวลามันค่อนข้างจะมีคุณค่านะครับทางด้านจิตใจนะครับผ้าพันคออย่างเงี้ยนะครับ เป็นงานทอมือนะครับ งานทอมือ แน่นดีนะครับ เพราะว่าเป็นของกลุ่มชุมชน ชุมชนที่ผมอยู่นี่แหละนะครับผู้เฒ่าผู้แก่หรือ แม่บ้านที่เขาอยู่บ้านเขาก็ได้มีอาชีพใน การทำนะครับ ผมก็เป็น จุดเล็กๆที่ช่วยเขาขายเพื่อให้ชุมชนเรามีรายได้นะครับ นี่ครับมาดูลายได้นะครับ ลายเนี่ยสวยงาม สวยงามทุกอันเลยนะครับ เนี่ยลายพวกนี้คือแม่บ้านและ คนเฒ่าคนแก่ที่เขาทำเนี่ย เขาจะแกะด้วย IQ ด้วยของเขาเองนะครับ เนี่ย เขาจะทำตัวไหนสวยๆเขาจะทำออกมาหมดเลยนะครับ มีหลายหลายลายนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ เอาไปเป็นของชำร่วยของงานพิธีต่างๆ หรือตกแต่ง ใน งานบวชตกแต่งรถหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านสทเนี่ยได้สบายเลยเวลาที่ลง เลือกตั้งอย่างเงี้ย <laughs> ก็เนี่ยเอาไปผูกเอวไปพันคอไปเดินหาเสียงได้นะครับ นี่เออเออใช่ใช่เออเอาไปเดินหาเสียงได้นี่ เนี่ย พอผูกเข้าไปปุ๊บได้เป็นนายกเลยเนี่ย นะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยสีนี้ก็สวยแต่ผมไม่ชอบหรอกสีนี้สีผู้หญิงเนี่ยผมชอบสี นี้ <laughs> สีนี้นะครับเนี่ย ผมชอบสีนี้ ผู้ชายเนาะ สไตล์โทนสี น้ำตาลดำอย่างเงี้ยนะน้ำตาลขาวอย่างเงี้ยมัน ผู้ชายมันคนลุยๆนะคนลุยๆเนี่ย มันเปื้อนยากเนี่ยอย่างเงี้ยครับเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็พกพาไป ได้เนี่ยได้ทุกสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่หนัก มันก็สบายๆนะครับเช็ดมือได้อะไรอย่างเงี้ยได้ครับนี่สวยงามนะครับเป็นสีสันได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับเรามี จำหน่ายตลอดนะครับท่านใดต้องการเยอะ ต้องการเหมาไปขายต่อก็ได้หรือไปงานพิธีต่างๆก็ได้มีราคาส่งให้นะครับ แต่ถ้าขายปลีกในผืนละ90 บาทนะครับ สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 065 3460 155 หรือทักไลน์มาก็ได้ครับ ID line ก็เบอร์นี้เลย 065 346 0155 นะครับ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับมาดูลาย อีกรอบนึงนะครับลายดูช้าๆไปนะดูช้าไปด้วยกันนะครับมันจะสวยงามเลยนะครับ ตาม ที่เขาได้ทำออกมาเนี่ยมีหลากหลายแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะครับลายชอบไม่เหมือนกัน ก็จะต่างคนต่าง ชอบลายไม่เหมือนกันสามารถเลือกชมหรือซื้อได้เลยนะครับไม่ราคาก็ไม่แพงนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำ ในงานพิธีต่างๆได้นะครับเนี่ยครับสวยงามนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาให้ชมนะครับ ก็อยู่ในบ้านก็มีอีกประมาณสัก300ผืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อ สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ